ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปุ่นเที่ยงบูรณธรรมรองผู้อำนวยการภารกิจการจัดทำแผนยุทธศาสตร์และกรอบงบประมาณสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวได้เปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะว่าได้ร่วมกับสำนักงานประสานงานและสังเคราะห์โครงการบูรณาการด้านการพัฒนาเมืองนำโดยดรปิยนุชทูปถมพงศ์หัวหน้าโครงการจัดเวทีการนำเสนอผลงานวิจัยที่อยู่ในช่วงระยะเวลา หก เดือนที่ได้ทุนสนับสนุนจากสกสวโดยเป็นการประชุมนำเสนอรายงานความก้าวหน้าในช่วงระยะเวลา หก เดือนภายใต้แผนงานวิจัย TRF นะคะในเรื่องของการจัดทำแผนบูรณาการจังหวัดที่ได้มีการออกแบบและพัฒนาเมืองเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจจังหวัดของ สี่ เมืองด้วยกันได้แก่ที่จังหวัดสระบุรี นครนายก พิษณุโลก และแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะมีการติดตามความคืบหน้าและรับฟังความคิดเห็นของผู้ทรงคุณวุฒิเพื่อนำไปปรับปรุงแผนงานให้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนำเสนอต่อสกสวในขั้นตอนสุดท้ายต่อไป สำหรับจังหวัดสระบุรีได้มีการนำเสนอผลงานวิจัยในเรื่องของโครงการที่เกี่ยวกับการฟื้นฟูตลาดเก่าแก่งคอยเพื่อการก้าวสู่เมืองน่าอยู่อย่างยั่งยืนโดยมีนายนพดลธรรมวิวัฒน์นะคะเป็นหัวหน้าโครงการจังหวัดนครนายกซึ่งก็ได้มีการนำเสนอผลงานวิจัยในเรื่องของโครงการพัฒนาชุดข้อมูลและภาคีเพื่อการพัฒนาจังหวัดนครนายกซึ่งโครงการนี้มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสนธยาศรีละมาดภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬาคณะพลศึกษามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะที่อยู่บริเวณรังสิตนครนายกคลอง สิบหก เป็นหัวหน้าโครงการนั่นเองค่ะซึ่งในเรื่องนี้เองก็ได้มีการนำเสนอผลงานแล้วก็มีการพูดถึงภาพรวมการดำเนินงานทั้งหมดที่ผ่านมาไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะที่นี่เองในเรื่องของโครงการนะคะเป็นโครงการที่มีชื่อว่าการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ระดับเมืองด้วยการพัฒนาย่านวัฒนธรรมชุมชนตลาดใต้โครงการนี้มีนายธนวัฒน์ขวัญบุญนะคะเป็นหัวหน้าโครงการและในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองก็นำเสนอผลการวิจัยที่ชื่อว่าโครงการการพัฒนากลไกเพื่อการเป็นเมืองอัจฉริยะเชิงวัฒนธรรมและการประยุกต์ใช้แนวทางพิพิธภัณฑ์ที่มีใช้ในชีวิตนะคะในเรื่องของการจัดการเมืองในจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองโดยโครงการนี้มีนายการปราณีตศิลป์เป็นหัวหน้าโครงการค่ะ ขณะที่ทางนายนพดลธรรมวิวัฒน์นะคะประธานกรรมการบริษัทสระบุรีพัฒนาเมืองจำกัดได้กล่าวว่าในเรื่องของการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้ได้นำเสนอความคืบหน้าของกิจกรรมที่ได้ดำเนินการไปแล้วสามครั้งด้วยกันพร้อมกับเสนอความคืบหน้าสำหรับแผนที่จะดำเนินการในระยะต่อไปซึ่งเกิดจากการลงพื้นที่ในเชิงลึกของนักวิจัยค่ะโดยจะเห็นได้ว่าแผนปฏิบัติการที่เร่งผลักดันโครงการให้เกิดเป็นผลรูปธรรมจริงมากยิ่งขึ้นนั้นก็จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องของภาพรวมผลการศึกษาผลการวิจัยในหลากหลายแง่มุมที่ประชาชนเกิดการรับรู้อย่างกว้างขวางมากยิ่งขึ้นโดยจะมีโครงการเร่งด่วนนะคะในเรื่องของการดำเนินการไปจนถึงเดือนตุลาคมภายในปีนี้ขณะนี้เองก็อยู่ระหว่างของการหารือทีมงานเรื่องของการสร้างทางม้าลายรูปแบบสามมิติเพื่อที่จะพัฒนาสมาร์ทบัสให้บริการรอบเมืองแก่งคอยตลอดจนทำให้พื้นที่เมืองแก่งคอยเองนะคะเป็นพื้นที่สีเขียว Green Street และ Green Area ในพื้นที่ค่ะ ขณะที่นายการปราณีสินนะคะหัวหน้าโครงการในนามของคณะกรรมการบริษัทแม่ฮ่องสอนพัฒนาเมืองจำกัดได้กล่าวว่าขณะนี้ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเองได้จัดทำวิดีทัศน์นำเสนอเรียบร้อยแล้วซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลทางวิชาการเพื่อสร้างความเข้าใจแผนงานวิจัยที่ชัดเจนและถูกต้องเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่มีความตื่นตัวและสร้างการรับรู้วงกว้างมากยิ่งขึ้นซึ่งก็จะมีการเน้นไปที่ในเรื่องของเชิงการศึกษาวิชาการที่มุ่งการสร้างความเข้าใจและโครงการนี้นะคะก็จะแตกต่างจากโครงการของจังหวัดอื่นๆตรงที่ไม่เน้นสร้างการรับรู้และรับฟังความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ค่ะแต่จะเน้นการนำเสนอด้านวิชาการด้านการวิจัยมากกว่ารวมไปถึงไม่เน้นการพัฒนาทางด้านกายภาพด้วยนะคะเพื่อที่จะต้องการให้ทุกๆคนเนี่ยแหละค่ะเห็นถึงข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วประชาชนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นอย่างไรเศรษฐกิจและรายได้ต่อหัวเป็นอย่างไรทั้งในเชิงของเศรษฐศาสตร์สังคมศาสตร์ให้เข้าใจง่ายๆนั่นเองค่ะก็ถือว่า